สวัสดีครับอยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ก็กลับมากับการเปิดตั๋วเงิน สองพัน ใบ ผมเก็บถึง สองพัน ใบแล้ว จะมาเปิดตามล่า ห้า ดาวกันอีก แล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เราจะมาลองเปิดกันอีก สักตั้งหนึ่ง มา เดี๋ยวเราไปกันเลย กับการตามล่า ห้า ดาวด้วยตั๋วเงิน ไป ไป ผมเก็บถึง สองพัน ใบ ผมก็จะมาเปิด ทุกๆ สองพัน ใบ โห จอดำนาน จอดำนาน คิดว่าจะมา มาหน่อย ไปไป เดี๋ยวผมตั้งขายสี่ดาวก่อน โอเค ไป ไปกันต่อ มาหน่อย ห้าดาว ไม่มานานแล้วนะ ห้าดาวกับตั๋วเงินเนี่ย โห ผ่านมา จะครึ่งทางแล้ว จะพันใบแล้ว ไม่มาจริงดิ โอกาสมันยากมากนะ แต่ผมก็เคยได้ ห้าดาว ขอหน่อยได้ไหม ขอสักตัวได้ไหม ตัวอะไรก็ได้ ขอสักตัว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง อีกเจ็ดร้อยใบ สุดท้าย เร็วมาก สองพันใบนี่เร็วมาก ไป โอ้ เรทมันโหดมากนะ ตั๋วเงิน บางทีเราเปิด เก้าพัน ใบเนี่ย ยังไม่ออกก็มีนะ บางทีเปิด ห้าร้อย ใบก็ออกก็มี โอ้โห มืดนาน มืดนานคิดว่าจะมา เหลืออีก สองร้อย ใบ การเปิดครั้งนี้น่าจะแห้ว ไป อาจจะมาร้อยใบสุดท้ายก็ได้ อืม อ่ะ ร้อยใบสุดท้าย ร้อยใบสุดท้าย ไป อืม ห้าใบ ห้าใบ เปิดหมดเลย ห้าใบ เรียบร้อย หมด เกลี้ยง ก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ห้าดาวไม่มาอีกตามเคย แห้วไปตามระเบียบ ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับผม